ครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกหน่อยนะครับผม พิเชษฐ์สสภาคใต้นะครับผม ลั่นนะครับผมว่าปี ภายในปลายปีนี้นะครับผม ปี67นะครับผมจะ ปลดล็อกนกกรงหัวจุก ให้ได้นะครับผมเพื่อนๆลองคิดดูขนาดสสยังลงมาช่วยเลยนะครับผม ครั้งนี้นะ ขออัปเดตนะครับผมพร้อม มี 140,000 รายชื่อเลยนะครับผมที่อยู่ใน กระบวนการที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกและมีรายชื่อ 140,000 นะครับผม พิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับผมเป็นสสอยู่นะ ภาคใต้นะครับผม พานรองสภาผู้แทนราษฎรนะครับผม เขาก็ได้ลั่นวาจาไว้นะครับผมว่าจะช่วยในเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมสสหลายพรรคการเมืองนะครับผม ช่วยกันนะครับผมในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้ให้ดำเนินการไปอย่างสะดวกราบรื่นนะครับผม เขาต่อสู้แน่นอนนะปีนี้นะก็สสหลายท่านเขาก็ได้ลั่นวาจาไว้แล้วนะว่าเขาจะช่วยนะครับปีนี้นะ ไปแล้วนะครับผมว่า อาชีพนกกรงหัวจุกจะต้องเกิดขึ้นนะครับผมได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะครับผม ช่วยเหลือเป็นอย่างมากนะรอบนี้นะ ตั้งใจนะครับผมให้การปลดล็อกครั้งนี้นะครับผมได้เป็นของขวัญให้กับประชาชนนะครับผมทุกคนนะครับผม เพื่อปลดล็อกนกกรงหัวจุกในครั้งนี้นะครับผมเขาอยากให้ได้เป็นของขวัญแก่ประชาชนนั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีรายชื่อประชาชนที่ เลี้ยงนกอยู่แสนกว่าคนถูกต้องไหมครับผม ก็จะทำให้มีน้ำหนักนะครับผม การเลี้ยงนกจะต้องเกิดขึ้นนะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ ให้กับประชาชนได้นะครับผม เพราะว่าถ้าทางภาคใต้นะเป็นวัฒนธรรมมาตั้งนานเลยนะครับผม คือผมเกิดมาก็เห็นอยู่แล้วนะครับผมนกกรงหัวจุก แล้วเขาก็จะทำให้ถูกต้องนะครับผมโดยสส หลายพรรคการเมืองในภาคใต้กำลังต่อสู้ถึงจุดนี้นะครับผมเพื่อเป็นของขวัญให้ชาวใต้และพี่น้องประชาชนทุกคนชาวไทยนะครับผม ก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม นกกรงหัวจุกนะมันสามารถสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมให้กับ ท้องถิ่นชาวบ้านได้อย่างมากมายนะ มันจะเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าช่างกรง ขายอาหารอะไรหลายอย่างนะครับผม เป็นต้นนะครับผม ก็มีข่าวคืบหน้านะครับผม ผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกชาวชัยนาทนะครับผมเขารวบรวม รายชื่อได้อย่างมากแล้วนะครับผมตอนนี้นะเพื่อที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมตอนนี้ไม่ได้มีแค่ ในภาคใต้นะครับผมตอนนี้ลามไปหลายจังหวัดนะครับผม ชัยนาทก็ออกข่าวแล้วนะครับตอนนี้ว่ารวบรวมรายชื่อปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมเพื่อให้มีน้ำหนักนะครับผมในการตัดสินครั้งนี้นะ ต้องรอศาลพิจารณาคดีนะครับผม ความคืบหน้านะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีชาวชัยนาทเขาก็ต่อสู้เหมือนกันนะครับผมเขาก็รวบรวมรายชื่อ คนเลี้ยงนกเหมือนกันนะครับผมพอรวมคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะนะครับผมน้ำหนักในการปลดล็อกก็จะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมตอนนี้นะ แล้ววันปราศัยวันที่เขาตัดสิน เขาก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่า ทางศาลเขาจะตัดสินยังไงนะปลดไม่ปลดก็อยู่ที่ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับผมวัน พอถึงวันตัดสินนะครับผม ก็มีทางจังหวัดสงขลานะครับผมที่เขาต่อสู้การปลดล็อกนกกรงหัวจุกนี้มายาวนานถึง20 ปีนะครับผม เขาต่อสู้มายาวนานนะครับผมและก็ปีนี้ เขาเห็นว่า พร้อมๆด้วยหลายๆอย่างนะครับผม ก็คือสสอะไรหลายคนเขาก็จะ รับเรื่องนี้ไว้แล้วนะเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อให้ ปลดล็อกให้ได้นะครับผม ชนก็ต่อสู้นะครับผม เพื่อที่จะ เลี้ยงนกกรงหัวจุกเพาะพันธุ์ได้อย่างถูกกฎหมายนะครับผมและก็ ไปแข่งขัน ได้อย่างเสรีไม่ผิดกฎหมายนะครับผม พูดง่ายๆก็คือจะไม่โดนจับกุมหรือไม่โดน ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผมเพราะว่า ตามกฎหมายแล้วมันปรับ5 ปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับมันก็เพลงอยู่นะครับผม วันนี้ก็เลยมาทำคลิปปลดล็อกนกกรงนะครับผม หาข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับฟังนะ ในช่วงปลดล็อกนกกรงนะครับผม แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม อย่าสนับสนุนซื้อนกป่านะครับผม เพราะว่าตอนนี้เขากำลังต่อสู้เขากำลังดิ้นรนอยู่นะครับผม แล้วถ้ายิ่งมีข่าวแบบว่าไปจับนกป่าไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะปลดล็อกนี้ก็ น้ำหนักมันน้อยในการปลดล็อกอาจจะไม่ได้การปลดล็อกนะครับผมยิ่งมีคนขายตามนู้นตามนี้เยอะๆนะครับผม ก็อยากให้ไปอุดหนุนฟาร์มมันก่อนนะครับผมแต่ว่าฟาร์มมันก็ราคาแพง ถามว่าแพงไหมแพงมากนะครับผม บางฟาร์มก็ 7-8 พันเลยเห็นไหมครับผม ถึงชาวบ้านเขาก็จะมีตังไหนไปซื้อนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เล่นของแพงๆไปก่อนนะของฟาร์มนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนรณรงค์ได้นะครับผม ก็คือช่วยนะเราเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงนึงนะครับผม คือถ้าเพื่อนอะไรจะไปตอนในป่าบอกว่าอย่าพึ่งก่อนนะช่วงนี้เขาอยู่ในช่วง รณรงค์นะครับผมเขาต่อสู้กันอยู่ เพื่อที่จะได้มานะครับผมก็ลำบากไหมถามว่าลำบากไหมลำบากนะครับผม ก็โดนเล่นในเรื่องจำกัดเสรีภาพของนกนะ มันก็ลำบากแต่ว่าเราก็ต้องสู้ ให้ผ่านจุดนี้ไปได้นะครับผมเพราะว่ารอบนี้สสช่วยเราช่วยทีมงานรักนกเยอะนะครับผม เพื่อนๆคิดดูข่าวออกโคมๆแล้วนะตอนนี้มีหลายหลายที่นะช่วยนะ ชัยนาทผมก็เพิ่งได้ยินนะครับผมแต่สงขลานานเลยนะครับของสงขลาเขาต่อสู้มาตลอดก็รวบรวมคนเยอะนะครับผมและตอนนี้ทุกจังหวัดเลยนะครับผม เขาช่วยกันนะ เพื่อที่อยากให้ผ่านนะ ไม่ใช่หิ้วนกทีนึงหิ้วนกไปแล้วไปกลัวๆนะครับผมกลัวนะไม่รู้ว่าจะโดนตำรวจจับตอนไหนนะ นี้ก็เลยทำให้ ทั้งประเทศไทยนะครับผมทุกๆคนที่อยู่ในชาว รักนกกรงหัวจุกนะครับผมสมาคมรักนกกรงหัวจุกเลี้ยงนกกรงหัวจุกเขาก็ ล่ารายชื่อนะครับผม เพื่อให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้ได้มีน้ำหนักนะครับผมว่าคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกมัน ประมาณปริมาณเท่าไหร่ เยอะหรือมากเพียงใดนะครับผม ถ้ายิ่งได้เยอะยิ่งดีนะครับผมตอนนี้ถ้าใครลง รายชื่อได้ก็ร่วมกันไปลงรายชื่อนะครับผม บางที่มี FC inbox มาแล้วนะตามร้านอาหารขายสัตว์ ไอ้ร้านอาหารสัตว์ ขายอาหารนกอะไรแบบนี้นะครับผมบางร้านก็เป็นเจ้าลาวก็เป็นอะไรแบบนั้นนะครับผมฝากรายชื่อได้นะครับผม ติดต่อสอบถามถ้าได้ก็คือพูดคุยไปถ้าได้ก็ให้เขานะเขาไปสนามแข่งบ่อยๆเราก็ฝากเขาไปได้นะครับผมไปลงชื่อไว้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากจะมารายงานให้ฟังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ